กลางแดดอ่ะมีแต่เงาแต่กลางใจเราอ่ะมีแต่บอนสีสวยฮันแนะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมทองทับสี่บารมีบอนสีสวย มาเลยจ้าค่าจะส่งครับพี่ๆหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทเนาะแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดจ้า มาเริ่มมาที่ต้นนี้ก่อนนะพี่กระถางหกนิ้วหน้าสวยชมพู ชมพูสวยชมพูออกชมพูอมส้มนะพี่ตรงนี้คุ้มทรัพย์คุ้มทรัพย์ใหญ่หกนิ้วครับพี่อ่ะกระถางหกล้นจัดยกกันให้ดูชัดๆเลยพี่ไซส์แม่พันธุ์เลยคุ้มทรัพย์ต้นนี้ไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มสองร้อยห้าสิบจ้ะ คุ้มทรัพย์ นี่กัดสีสวยมาแล้วจ้ะพี่คุ้มทรัพย์คุ้มทรัพย์ คุ้มทรัพย์สวยหกนิ้วล้น สองร้อยห้าสิบเท่านั้นไซส์ใหญ่ๆแม่พันธุ์กันไปเลยครับพี่คุ้มทรัพย์สวยคุ้มทรัพย์สวยอ่าแบบนี้ ส่วนต้นนี้มงคลสยามครับพี่มงคลสยามเขียวป้ายแดง สวยๆเขียวตัดแดงในแต่เขียวสวยมงคลสยามสามร้อยบาทไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เช่นกันครับพี่ต้นใหญ่ต้นโตโต มงคลสยามสามร้อยบาทครับพี่ใบล่าสุดใบนี้เลย นี่เขียวตัดแดงแจ่มๆนะครับพี่เขียวตัดแดงแจ่มๆเนาะ มงคลสยามใหญ่ สามร้อยบาทสวยๆจ้า ถัดมาทางนี้เป็นพรหมพิมานพรหมพิมานอันนี้เป็นพรหมพิมานฟอร์มกอนะพี่เนาะมีสองต้นในกระถางกระถางหกนิ้วพรหมพิมานเนาะใบใหม่ ใบใหม่ป้ายสวยจ้านี่ ป้ายสวยแจ่มๆครับพี่คัดหน้าป้ายมาเลยนะพี่คัดหน้าป้ายปลูกรวมเนาะ พรหมพิมานฟอร์มกอสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วล้นๆจ้า ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้เหลืองครับพี่ลูกไม้เหลืองเป็นลูกไม้ผ่านะครับลูกไม้ผ่าเนาะลูกไม้ผ่าด่างเหลืองกระถางห้านิ้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูหน้าชัดๆใบรองครับพี่อันนี้ใบล่าสุด ด่างเหลืองสวยเลยด่างเหลืองสวยเลยเป็นลูกไม้ผ่าด่างสวยนะพี่ลูกไม้เหลืองลูกไม้เหลืองต้นนี้สองร้อยบาทจ้ะ ลูกไม้ผ่าสองร้อยหน้าสวยๆลูกไม้ด่างเหลืองนะครับลูกไม้ด่างเหลืองเนาะ แล้วก็จะมีคุณหญิงทองม้วนคุณหญิงทองม้วนหน้ากัดชมพูมาเต็มแล้วจ้ะกัดชมพูสวยๆเลยใบเริ่มม้วนแล้วนะคุณหญิงทองม้วนม้วนสมชื่อนะพี่ใบเริ่มม้วนเริ่มห่อแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบครับกระถางห้านิ้ว คุณหญิงทองม้วนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีศิลาหุ้มทองอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองหน้า เหลืองทองสวยเลยครับพี่นี่ใบใบรองใบรองฮับครึ่งใบล่าสุดใบนี้จ้ะ ศิลาหุ้มทอง ผมเอื้อมไม่ถึงครับพี่ <laughs> อยู่ติดมุมตู้เลยด้านโน้นอ่ะเปิดตู้ไม่ได้ตัวนี้ สามร้อยบาทครับพี่ศิลาหุ้มทองหน้าเหลืองทองไซส์กระถางหกล้นนะพี่ต้นเดียวครึ่งถาดจากต้นใหญ่ต้นใหญ่ ศิลาหุ้มทองหน้าเหลืองทองสวยหน้าเหลืองทองสวย ต้นนี้เป็นไม้ด่างชมพูครับพี่สายหวานสายหวานบัวกันหาครับบัวกันหา บัวกันหานะพี่กันหาเนาะ ไม่ใช่ตันหานะพี่ <laughs> ไม่ใช่ตันหานะกันหาก็อาจจะกันก็ไก่ก็ไก่บัวกันหาไม้ครูปอจะไม่ด่างสวยๆต้นนี้ เป็นตำนานของผมพี่ต้นที่ซื้อหน่อมาสองหน่อหน่อละหมื่นเก้าและสองหมื่นสองเจ็บเจ็บจ้ะพี่แบ่งต้นนี้ให้จะเป็นชิ้นผ่าเนาะสวยๆอ่าบัวกันหาสามร้อยบาทครับพี่ด่างอันนี้คือด่างชมพูสวยหวานเลยเพราะว่าพื้นใบปกติเขาจะเป็นเขียวแบบนี้เนาะ อันนี้พื้นใบปกติอันนี้ด่างฮาร์ปครึ่งเลยนี่แล้วก็ด่างหน้าชมพูแบบนี้นะจ๊ะสวยๆใบนี้ใบล่าสุดเริ่มเปิดสะโพกทองมาแล้วแจ่มๆหลอดใหม่มาแล้วจ้ะบัวกันหาสามร้อยบาทครับพี่แม่หมื่นเก้าและแม่สองหมื่นสองแบ่งกระถาง ห้านิ้วต้นนี้สามร้อยบาทคุ้มๆครับพี่ คุ้มๆพี่เลยแหละจุกๆเลยแหละผม <laughs> จุกต้นแม่จุกต้นแม่ ได้มาตอนแบบเปิดตัวครั้งแรกแล้วพี่เพราะว่ามันเป็นไม้เอ่อที่ชนะเลิศนะครับพี่ งานประกวดอ่า สี่สิบปีครบสี่ทศวรรษของสมาคมเนาะ สี่สิบปีงานสี่สิบปีชนะเลิศอันดับหนึ่ง ไม้ถ้าผมจำไม่ผิดในประเภทไม้กลุ่มสูงไม่เกินห้าฟุตเออบัวกันหาเนี่ยได้ที่หนึ่งจ้ะ อ่ะตอนนี้เจ้าปอแก้วเจ้าปอแก้วด่างปลาคาร์ฟสวยๆจากกระถางหกนิ้ว เจ้าปอแก้วใบใหญ่มากพี่นี่ มือสอดเลยมิดฝ่ามือต้นใหญ่หน้า ด่างปลาคาร์ฟสวยชัดเจนใบใหม่ล่าสุดจ้ะพี่สวยสวยใบใหม่สวยเลย นี่เจ้าปอแก้วสามร้อยบาทครับสามร้อยบาท กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้ ห้าจุดห้า นิ้ว นี่เจ้าปอแก้วใหญ่ สามร้อยบาทครับพี่สามร้อยบาทหน้าปลาคาร์ฟ สวยๆเจ็บๆจ้ะสวยแจ่มๆ ด้านในมีเดสตินี่เปิดได้ไหมเดี๋ยวผมให้เปิดสักหน่อย แง้มนิดนึงได้อยู่ตรงเนี้ยเพราะว่ามันติดไอเหลี่ยมมุมเสาครับพี่ แต่มุมเนี้ยได้อยู่อ่ะ โอ้เจอศิลาตรงนี้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว ตู้พับอ่ะ ศิลาหุ้มทองเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะพี่อ่ะขึ้นต้นนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันศิลาหุ้มทองต้นที่สองจากต้นที่สองเนาะหน้าเหลืองทองสวยใบล่าสุดนี่คือ จัดเลยจัดจ้านในย่านนี้พี่ดูผมไม่ดูนี่ นี่ เหลืองทองของแท้ของแท้ศิลาหุ้มทองครับพี่ต้นที่สองแล้วสามร้อยบาทอันนี้กระถางหกนิ้ว ศิลาหุ้มทองหน้าเหลืองทองสวยๆหกนิ้วสามร้อยบาท แล้วก็มีเดสตินี่เดสตินี่ ด่างสวยจ้าเดสตินี่สามร้อยห้าสิบครับพี่ เดสตินี่เนาะกระถางห้านิ้วหลอดใหม่มาแล้ว นี่ชมพูใบร่างด่างชมพูนะพี่นะใบนี้เปิด เปิดเหลืองทองแล้วเปิดหน้าเหลืองทองสวยแล้วเดสตินี่ครับพี่สามร้อย ห้าสิบจ้ะสามร้อยห้าสิบ เดสตินี่สวยๆหลอดใหม่หลอดใหม่มาแล้วจ้ะ หลอดใหม่มาแล้วเนาะตอนนี้ ก็มีรัศมีเงิน อันนี้รัศมีเงินใหญ่นะพี่รัศมีเงินใหญ่กระถางห้านิ้วต้นใหญ่มากเลย รัศมีเงิน ต้นนี้เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบป้ายทุกใบเลย ป้ายทุกใบเลยเนาะรัศมีเงิน รัศมีเงินใหญ่ๆสวยๆป้ายทุกใบไม่หลุดเลยต้นนี้ นี่เชื้อดีเชื้อดีครับพี่ เชื้อเชื้อด่างป้ายเขาดีป้ายทุกใบเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรัศมีเงิน ให้ต้นใหญ่ๆกันไปแบบนี้เลยจ้ะให้ต้นใหญ่ๆต้นนี้น้องเรจ้าพี่น้องเลน้องเลสวยเขียวตัดแดงแรงตัดเขียวสวยๆครับพี่เลกาซี่เลกาซี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ากระถางหกนิ้วนี่ แดงเขียวเข้มๆครับพี่เลกาซี่นะให้ดูหลอดใหม่หลอดใหม่ นี่หลอดใหม่แจมโบะออกมาเลย <laughs> แจมโบะออกมาเลยไปเขียว อ่าเขียวแดงเขียวแดงหลอดใหม่นี่แดงด้านเขียวด้านบนแน่นอนครับพี่ถ้าถ้าออกมาสีแบบนี้เนาะป้ายเขียวสวยเลยเลกาซี่จ้ะฟอร์มหกนิ้ว ล้นๆหลอดใหม่สวย หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ไม้แลไม้เทพไม้ใหม่จำนวนน้อยจ้าเลกาซี่เนาะเลกาซี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท กระถางหกนิ้วไซส์ตั้งแม่ล้นๆครับผม ส่วนต้นนี้เป็น รัตนรุ่งเรืองรัตนรุ่งเรืองครับพี่ไซส์ใหญ่หกนิ้วเช่นกันต้นนี้ใบใหม่ล่าสุดเปิดหน้าทองมาเรียบร้อยแล้วสวยแจ่มจึ้งจ้ะ รัตนรุ่งเรืองเนาะต้นนี้สามร้อยห้าสิบจากกระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วรัตนรุ่งเรืองนะครับสวยๆสวยๆเปิดหน้าทองเลยพี่ใบใหม่ล่าสุด เมืองนครชุมครับพี่ไม้ใหม่สวยๆกันอีกต้นจากเมืองนครชุมไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วสามร้อยบาทจ้ะหน้าสวยๆแบบนี้เลยไซส์ใหญ่อายกให้ดูครับพี่ยกให้ดูนี่ เมืองนครชุมไซส์โตไซส์โตแล้ว น้องโตแล้วจ้าน้องโตเป็นสาวสวยแล้ว สามร้อยบาทจากเมืองนครชุมจ้ะพี่พี่ นี่หน้าสวยเม็ดเข้มออกมาเลยหน้าสวยเม็ดเข้มออกมาเลยเมืองนครชุมเนาะแล้วก็ตอนนี้เพชรจอมทองเพชรจอมทองหน้าสวยอีกเช่นกันจ้ะพี่ เพชรจอมทองสามร้อยบาท นี่ เม็ดเขียวมาสวยพื้นใบหน้าชมพูสวยเด็ดครับพี่เพชรจอมทองเนาะเพชรจอมทอง กระถางหกนิ้วครับพี่กำลังจะล้นๆแล้ว สามร้อยบาทจ้ะเพชรจอมทอง ไม้สายหวานอีกหนึ่งต้นที่น่าเก็บจ้ะมณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชร อ่ะต้นนี้หน้าแผงหน้าแผงหน้าแผงชมพูเหลืองทองสวยครับพี่มณีล้อมเพชรกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว มณีล้อมเพชร แผงสวยสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ half half เลยครับพี่ใบนี้อ่ะใบนี้ half ใบนู้น half ใบนั้นก็ half แล้วก็ใบนี้ก็ half ขยัน half ซะเหลือเกินหลอดใหม่ก็มาแล้วจะบีด่างออกมาเลยต้นนี้สวยเด็ดมณีล้อมเพชรแผงสี่ร้อย ห้าสิบครับพี่อย่าเล็งนานอย่าเล็งนานครับพี่ ของสวยอยู่ไม่นานอย่าเล็งนานอย่าคิดเยอะ <laughs> สี่ร้อยห้าสิบจ้ะพี่มณีล้อมเพชร ห้าจุดห้า นิ้วเนาะ ห้าจุดห้า นิ้วอ่ะจำๆเลย บัวสวรรค์กันหน่อยครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกันป้ายสวยๆป้ายทุกใบหลอดใหม่ก็มาแล้วหลอดใหม่ป้ายครับพี่รับประกัน confirm ให้เลยหลอดใหม่ป้ายแน่นอนจ้ะเห็นแดงออกมาเลยเนาะสามร้อยบาทบัวสวรรค์ต้นนี้สวยๆครับพี่ หน้าแบบว่าพื้นใบนี่คือเริ่มเริ่มออกชมพูแล้วนะพี่เนาะเพราะว่า ลองป้ายดีเชื้อดี บัวสวรรค์สวยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว แจ่มๆล้นๆจ้าด้านในเป็น อาสีกาญจนาพิเศษครับพี่ต้นนี้ต้นนี้อยู่ใกล้มือใกล้มือนี่อยู่ใกล้มือจะได้เทียบฝ่ามือได้อะ สีกาญจนาภิเษกครับพี่หกนิ้วล้นๆต้นโต หน้าชมพูสวยเข้มปัดสีกาญจนาภิเษกเจนสองหน้าชมพูสวยเข้มแบบนี้เลยครับพี่ในกล้องว่าเข้มแล้วต้นจริงยิ่งเข้มกว่า สี่ร้อยห้าสิบสีกาญจนาภิเษกครับพี่ ไม้สายหวานหน้าชมพูสวยๆจ้ะอ่า แล้วก็มีตัวนี้มณีนาคราชครับพี่ไซส์ใหญ่หกนิ้วยกให้ดูเลยจ้ะ หน้า หน้านี้หน้านี้ ชมพูใบนี้เปิดเหลืองทองครับพี่ใบนี้เปิดเปิดออกเหลืองทองเนาะ สี่ร้อยบาทจ้ะมณีนาคราชไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เลยครับพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ต้นใหญ่ๆหน้าสวยๆเลยมณีนาคราชเนาะบอนกาบด่าง บอนกาบกาบด่างนี่เป็นอะไรที่ มีน้อยนะพี่บอนกาบด่างเนี่ยเพราะว่าค่อนข้างไม้เมล็ดฝักหนึ่งเนี่ยมันจะได้บอนกาบ ไม่กี่ต้นแล้วก็ที่ที่สำคัญได้บอนกาบแล้วคือมันต้องด่างเลยนะคนจะทำไม้กาบมาเนี่ยเป็น จากใจคนผสมเลยผมก็ผสมเมล็ดอยู่เหมือนกันมันยากมากนะพี่กว่าจะได้ไม้กาบแต่ละต้นเนาะ แล้วก็ต้นนี้ก็มีชื่อเรียบร้อยจากมณีนาคราชสี่ร้อยบาท บอนกาบ ด่างสวยจ้ะพี่บอนกาบด่างสวยอ่า ต้นนี้เก้าแต้มเก้าแต้มป้ายแดงเหลืองสวยๆโตมาสวยมากอ่ะขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูครับพี่เก้าแต้ม ไม้แรตับแมวหนึ่งในตับแมวที่สวยสุดๆจากเก้าแต้มกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วหนึ่งพันบาทจ้าเก้าแต้ม โตมาสวยสุดและสุดสวยจริงๆไม้น่าเก็บอีกต้นจ้ะพี่ ไม้แรหน้าสวยไม้แรหน้าสวยตับแมวเก้าแต้ม เก้าแต้มอ่ะ แล้วก็ต้นนี้หานุมานประสานกายใบ <laughs> เดี๋ยวนะต้น ใบล่าสุดมาแปลกครับพี่ประสานกายพี่ดูใบกลมเห็นไหมใบล่าสุดแบบนี้ครับพี่ใบกลมบล็อกเลย หนุมานประสานกายครับพี่สามร้อยบาทใบกลมจ้ะพี่อันนี้ผมว่าไม่รู้น่าจะแผงหรือเปล่าแผงใบเนาะแผงใบกลม เออสวยเลยหนุมานประสานกายสามร้อยบาทจ้ะ มีต้นเดียวเหรอพี่มีต้นเดียวเนาะเพราะปกติผมว่าที่เห็นที่ผ่านมามันจะเป็นออกใบยาวๆเลยเนาะปลายใบเนาะอันนี้มันออกกลมเลย หนุมานประสานกายสามร้อยบาทจ้าสวยๆเลย ต้นนี้เปิดหน้าทองมาอย่างสวยแจ่มเพชรพระนครจ้าครับพี่ขออนุญาตใช้คำว่าหน้าเทพเลยละกันเพราะว่า ด่างแดงสวยทุกใบแล้วก็ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ เปิดหน้าทองมาแล้วสวยๆครับพี่แดงทองมาแล้วสวยๆนี่ เทียบฝ่ามือครับพี่นี่เลย เพชรพระนครกระถางหกนิ้วล้นๆจากสี่ร้อยบาท หน้าแดงทองหน้าเทพสวยๆครับพี่เพชรพระนครต้นนี้สวยจัดสวยจัด สวยต้องจัดใช่ไหมพี่สวยต้องจัดอย่าเร่งนานอย่าเร่งนาน ถ้า <laughs> อย่าเร่งนานอาไม้ ตับแมวอีกหนึ่งต้นครับพี่ชื่อว่าสีสวาดสีสวาดต้นนี้จ้ะสวยๆเลยอ่ะขึ้นรูปตอนโตให้ดูนะพี่จะได้รู้ว่าตอนโตหน้าประมาณไหนเนาะหน้าสวยๆเลยนี่สีสวาดเป็นพื้นใบออกเขียวมิ้นท์นะพี่แล้วก็ด่างชมพูเนาะบอนสีตับแมวจ้ะ หนึ่งในตับแมวเมื่อกี้ผมขึ้นอะไรไปนะเก้าแต้มเนาะอันนี้สีสวาดสามร้อยห้าสิบครับพี่กระถางห้านิ้ว สีสวาดหน้าชมพูสวยๆตับแมวอีกหนึ่งต้นที่น่าเก็บจ้าแล้วก็มีราศีสิงห์ สวยๆจะราศีสิงห์ราศีสิงห์นี่หนึ่งในสิบสอง ราศีเป็นบอนกาบนะพี่หนึ่งในสิบสองราศีนะราศีสิงห์ ไม่ว่าพี่ๆจะเกิดราศีไหนก็เลี้ยงได้จ้าบอนกาบสวยๆสี่ร้อยห้าสิบจ้ะราศีสิงห์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเนาะต้นนี้ ผมเอื้อมไม่ถึงผมมุดเข้าไปแล้วกัน <laughs> ผมผมมุดเข้าไปแล้วกันอ่ะประมาณนี้แล้วก็ มีศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทองครับพี่ ต้นนี้เนาะ ศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทองกระถางห้านิ้วจ้ะสวยๆหลอดใหม่ หลอดใหม่เหมือนจะเหลืองทองออกมาเลยครับพี่ต้นนี้เลยเนาะศิลาหุ้มทองสามร้อยบาทจ้า กระถางห้านิ้ว ไซส์กลางๆนะพี่น้องกำลังพุ่งแต่คือหน้าสวยตั้งแต่เด็กเลยศิลาหุ้มทอง ต้นนี้เนาะศิลาหุ้มทองต้นนี้สวยจัดสวยจัด อ่า โอเคครับพี่ๆต้นเราสนใจต้นไหนเนาะก็โทรกินกลางเลยกับศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดสองพี่บารมีบอลสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้ามาเร็วไปเร็วเคมเร็วจ้าพี่ๆกิ้งกักกิ้งกังรอรับสายอยู่เด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ